ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่งกับพื้น
นั่งก่อนนั่งก่อน
เปิดที่ใต้ก่อน
พี่
เดี๋ยวค่อยแสดงใหม่คือแสดงใหม่
รถพี่เดี๋ยวรับโทรศัพท์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ชื่ออะไรเราอะ
พี่หนกพี่หนก
ครับ
เออนั่งเฉยๆนั่งยืดขายืดขายืดขาไปเอาคุยกันรู้เรื่อง
ครับครับผม
นี่ไง
ชื่อจริงชื่ออะไร
เคลียร์เคลียร์เคลียร์เดี๋ยวเดี๋ยว
เออเคลียร์พี่พี่มนต์เคลียร์ปืนนะนุที
ถ่ายถ่ายรูป
เดี๋ยวเดี๋ยวรับรับโทรศัพท์
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวจะค่อยรับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันฉี่ก่อนก็ได้พี่ให้มันฉี่ก่อน
ไม่เป็นไรเคลียร์ก่อนได้เคลียร์ก่อนได้อ่าอ่าได้ได้
ไม่เป็นไร เคลียร์เราเราเคลียร์เคลียร์ของเราก่อน
อ๋อปืนปลอมไม่เป็นไร
ของปลอมพี่ ของปลอมเหรอ
อ่าของปลอมไม่เป็นไร
เราเคลียร์ของเราก่อน
เงินปลอม ลองนะ
รู้เรื่อง
ครับผม อ่ะดูดูก่อนดูก่อน
อ่ะก็ถ่ายก่อนเฮ้ยเดี๋ยว
อ่านะเจ้าที่ตำรวจรู้
ครับ
โอเค
ผมอ่านผมอ่านดิ ครับผม
นี่ของพี่เขาสารวัตรกองปราบนี่พี่เขากองปราบนะ
นี่นะ
ครับผม
โอเค รู้เรื่อง ให้ความร่วมมือ
ครับผม
อ่ะ
พี่จะรับโทรศัพท์
เดี๋ยวค่อยรับเดี๋ยวค่อยรับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะแจ้งสิทธิ์แจ้งสิทธิ์
ครับ
เราหมายจับให้สารวัตรแสดงสารวัตรแสดงนะ
แต่
อ่ะมา
ถ่ายเดี๋ยว